วันที่ 6 ตุลาคม 2518
ท่าน ที่เป็นราชภัฏผู้ลาบวช ทั้งหลาย ในการบรรยาย ครั้งที่10นี้ ผมจะได้กล่าวในหัวข้อว่า ประชาธิปไตย ตามแบบแห่งพุทธศาสนา เกี่ยวกับข้อนี้ ท่านทั้งหลายคงจะระลึกได้ ว่าเราได้พูดกันมา ตามลำดับ ถึงสิ่งที่ ได้มีโอกาสชิมลอง ในระหว่างที่มาบวช สิ่งที่ได้ชิมลองนั้นมีมากมายหลายอย่าง อย่างที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน มันแม้สิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตย หรืออะไรที่มันมีความหมายอย่างนี้ ก็รวมอยู่ในเรื่องที่ได้ชิมลอง หรือว่าถ้าจะมองกันให้ดีอีกทางหนึ่งก็ การมา บวช อยู่ ในคณะสงฆ์ซึ่งมี ระเบียบวินัยอย่างนี้ มันก็เป็นการอยู่อย่างแบบประชาธิปไตยชนิดหนึ่งด้วยเหมือนกัน ทั้งโดยธรรมะและโดยวินัย คนภายนอกหรือแม้แต่ชาวต่างประเทศ ก็ยังมองเห็นในความเป็นประชาธิปไตย ซึ่งเป็นเจตนารมณ์อยู่ในระบบการปกครอง ของคณะสงฆ์ในพุทธศาสนา แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่า ระบบประชาธิปไตยนั้นลงกันได้กับ เจตนารมณ์ของ การปกครองสงฆ์ แห่งพุทธศาสนา แต่มาดูกัน โดยรายละเอียดแล้วมันยังมีอะไรบางอย่างซึ่งยัง จะน่า หัวเราะ คือมันไม่ได้เป็นไป ตรงตามคำนั้น โดยเฉพาะก็คือคำว่าประชาธิปไตยนั่นเอง แต่ผมอยากจะ ทบทวน สิ่งที่ควรทบทวนอยู่เสมอ กันอีกครั้งหรือหลายครั้ง คืออยากจะขอให้สังเกต ให้ดีเป็นพิเศษในข้อที่ว่าเรามาบวช แล้วก็ได้ชิม ลอง หรือได้รู้อะไรหลายๆอย่างนี่ มันมีผล ที่เป็นความสำคัญ อยู่อย่างหนึ่ง คือการที่จะทำให้รู้ว่า ไอ้โลกกับธรรมนั่น โลกกับธรรมะหรือโลกกับธรรมก็ตาม มันเป็นสิ่งที่ แยกกันไม่ได้ ขอให้สังเกตดูจากสิ่งที่ได้เคยชิมลอง ในทุกแง่ทุกมุม อย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว และความเข้าใจ หรือความเชื่อลงไปก็จะ ค่อยๆชัดขึ้นมาว่า สิ่งที่เรียกว่าโลกกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมนั้น มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องแยกกันเดินหรือว่าพายกันคนละที หรือว่ามันขัดกัน อย่างที่เขาพูดกันโดยมาก นี่คือความประสงค์ โดยเฉพาะ ที่ผมอยากจะ ให้ทุกคน ให้ทุกท่านสนใจเป็นพิเศษ และอีกอย่างหนึ่ง ก็ขอให้ ทำความเข้าใจแตกแขนงออกไปจากทุกๆเรื่องที่ได้พูดมาแล้ว ว่ามันมีความสัมพันธ์กันอยู่ในตัว แม้เราจะยก เอาคำว่าประชาธิปไตยขึ้นมาเป็นตัวเรื่องสำหรับจะพูด ก็ขอให้คิดดูเถอะว่า ถ้ามันมีการเป็นอยู่แบบปรทัตตูปชีวี คือยอมรับลัทธิอันนี้นะ ประชาธิปไตยนั่นจะบริสุทธิ์ ขึ้นมา หรือมากกว่าที่มันจะเป็นในต่างคนต่าง ถือมึงถือกูกัน หรือถ้าผู้ที่ถือหลักอยู่ต่ำๆและทำอย่างสูง นี่จะเป็นรากฐานของประชาธิปไตยที่ดี ให้มีความเสียสละทำให้ มีความจริงใจให้ทุกๆอย่าง แม้แต่คำว่า เป็นมุนี เป็นมุนีอยู่ในความเป็นมนุษย์ในความเป็นฆราวาสนั่นแหละก็จะยิ่งเป็นที่ต้องการ ของสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตย เพราะประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องของคนโง่ไม่ได้ แต่นี่มันเป็นเรื่องของกำลังเป็นเรื่องของคนโง่ คนเอาเปรียบคน ไม่มี ธรรมะ โดยถือเสียว่าโลกมันต้องแยกจากธรรมะเอามานั่นกันไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น หรืออุดมคติที่ว่าเป็นเกลอธรรมชาติ จะส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย อย่างยิ่ง และแท้จริง เพราะธรรมชาตินี่มันหมายถึงระดับต่ำราบหรือทั่วไป ไม่มีการ อะไรมันเป็นพิเศษกว่าอะไร มันอยู่อย่างเป็นเกลอธรรมชาติมันก็จะเป็นประชาธิปไตยในตัวมันเองซะแล้ว หรือข้อที่ว่าให้เก็บความโกรธใส่ยุ้งใส่ช้าง ก็มองเห็นทันทีว่า มันก็ส่งเสริมประชาธิปไตย นี่ในที่ประชุมของสภามันเต็มไปด้วยการบันดาลโทสะ ไม่มีความสงบ จนไม่เป็นสภา พูดตามหลัก ธรรมะก็ว่าที่ใดไม่มีสัตบุรุษ ที่ประชุมใดไม่มีสัตบุรุษ คือผู้สงบระงับที่ประชุมนั้นไม่ชื่อว่าสภา มันเป็นแต่เพียงคนมานั่งกันมากๆ มันจะหัดบังคับความโกรธเก็บความโกรธไว้ได้มันก็จะเป็นประชาธิปไตย ในการประชุมอย่างยิ่ง ไม่จะลงไปถึงคำว่าอยู่อย่างลดหัวลดหาง ไม่ชูหัวชูหาง ก็อย่างเดียวกันอีก จะช่วยความเป็นประชาธิปไตยนั้นมัน ง่ายหรือมันถูกต้องหรือมันบริสุทธิ์ ไม่มีกิเลสที่จะเอาเปรียบ หรือข่มขู่ซึ่งกันและกัน แม้ที่สุดแต่ว่า เรื่องชิมปรโลก รสของโลก หลายๆอย่าง ถ้ามันทำได้ถึงอย่างนี้จะเป็นคนรู้จัก หลบหลีก อดอ้อม ปรับปรุงแก้ไขความกระทบกระทั่งได้ ในระหว่าง สังคมนั้น แต่แม้ส่วนตัวก็ยังไม่มีความทุกข์ไม่รู้จักหลีกไม่ให้มันมีความทุกข์ ไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นในใจได้ ทีนี้มันจะใช้คำให้สูงสุดว่าชิมรสของพระนิพพาน ซึ่งมันก็คล้ายกับปรโลก แต่มันยิ่งกว่าปรโลก คือในที่ใดมันไม่มี ความร้อน ไม่มีแต่ความเย็น นี่ก็เป็น สภาที่ดี